รีวิวหมอปลา อ่ะ อันนี้ก็ไม่รู้เคยพูดไปหรือยังนะ แต่ว่าก็จะถ้าพูดไปแล้วก็จะพูดอีกนะว่า อ่าณตอนนั้นใช่ไหมเรากำลังเรียน acting class กันนะคะ กับครูญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ทีนี้เขาก็เหมือนให้เราเออ ก็เรียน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 ไปใช่ปะ แล้วทีนี้หนูก็เห็นแบบแบบมีคนเดินมา หนูก็ เอ๊ะ หมอปลาหรือเปล่า หน้าคุ้นๆแบบชุด ผม เออไม่ สภาพเออพูดว่าอะไรดี หน้าตา เออ หน้าตารูปร่างแกคุ้นๆเนาะ อะไรอย่างเงี้ย แบบ ถ้าเป็นหมอ คือหนูอะชอบดูมาก ชอบแบบชอบดูมาก ชอบดูทุบศาลมาก หนูชอบมากนะคะ ก็แบบว่า เฮ้ย ถ้าเป็นหมอปลาจริงๆคงจะดีอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เขาก็เดินเดินเดินรอบหอแบบเหมือนตรวจว่าแบบเออมีตรงไหนอะไรยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ปะ ทุกคนอย่าบูลลี่นะ แล้วก็ทีนี้ เออ หนู หนูก็เฮ้ยหมอปลามาจริงด้วย หนูกระซิบปีโป้ใหญ่เลยว่าแบบเนี่ยเนี่ยเนี่ยแกรู้ป่ะเนี่ยหมอปลานะเขาอยู่ในรายการนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยฉันชอบดูเขามากเลยแบบเขาไปที่นู่นที่นี่นะเขาจะแบบทุบศาลนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะหนูก็แบบพูดให้ปีโป้ฟังว่าแบบเฮ้ยหนูชอบเขามากอะไรอย่างเงี้ย แต่หนูตื่นเต้นมากที่ได้เจอเขาแบบ แล้วก็ หนูก็ ไป เขาก็เข้ามาใช่ป่ะ แล้วก็ เออ มีเหตุการณ์หนึ่งของแม่ตอนพี่แม่บ้าน ที่คือว่าหลังจากที่เราไหว้ศาลกันในหนังอะนะคะ เสร็จใช่ไหม แล้วก็ ไม่ใช่ว่าแบบตอนที่หมอปลามานะ ก่อนที่หมอปลาจะมา ก็ที่เขาเจอตุ๊กตานางรำใช่ป่ะ คือหนูอะสังเกตมาก หนูสังเกตเก่งมาก หนูชอบเรื่องอย่างเงี้ย หนูเห็นว่าแบบไม่ไม่ไม่เขาแบบนั่งแบบเหมือนกุมกุมท้องอะแบบเหมือนปวดท้องอะไรเงี้ย แล้วแบบดูแบบสภาพแบบไม่ค่อยโอเคอะหนูก็เลยบอกใครสักอย่างนั่นแหละสักคนนั่นแหละว่าเนี่ยไม่ไม่ไม่เขาดูไม่ค่อยโอเคเลยนะ แบบว่าแบบเขาเป็นอะไรหรือเปล่า แบบไม่สบายหรือเปล่าอะไรเงี้ย หนูชอบมาก <laughs> แล้วแบบ เนี่ยเขาอาจจะแบบอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วหนูก็บอกบอกต่อกันไป แล้วหลังจากนั้นที่หมอปลามาใช่ปะ ก็พี่มีนก็พูดให้ฟังเหมือนตามในหนังเลยว่าแบบ เออเขาเจอนี่นี่นั่น อยากจะบอกว่าฮามาก ตอนที่แบบ เออที่แบบทำพิธีอะไรกันนี้ใช่ปะ อยากจะบอกว่าแบบฮามาก ตลกมาก แต่ว่าก็ไม่ได้มีลงออกอากาศนะคะ แต่ว่า สนุกมาก หนูชอบมาก แล้วตอนทุบศาล โอ้โห หนูอะภาวนาในใจมากว่า เอ๊ะ วันนี้จะทุบศาลไหมว่า เอ๊ะ มีศาลน่าจะต้องทุบแหละ เอ้ย อยากให้เขาทุบ คือหนูอยากให้เขาทุบมาก หนูชอบ หนูอยากดูแบบเห็นกับตา หนูภาวนาว่าทุบ วันนี้ต้องทุบ ต้องทุบแล้ว <laughs> แล้วทีเนี้ย ก็เขาก็ทุบจริงๆ แล้วตอนเขาเขาทุบอะ หนูแบบ ตั้งหน้าตั้งตารอมาก รู้สึกแบบ <sighs> ได้เห็นของจริงแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่กลัวเหรอเนี่ย หนูไม่กลัวนะ รู้สึกแบบชอบ ชอบดู คนอื่นร้องไห้ใช่ไหมหนูแบบสงสารอ่ะคนที่เขากลัว หนูขำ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 อย่างเดียวเลย หนูไม่อาสาไปทุบหรอไม่อ่ะตอนนั้นหนูขี้อายอ่ะ <laughs> แบบแค่ไม่ต้องทุบเองแค่เห็นก็พอใจแล้ว <laughs> สารไม่กลัวกลัวผีที่ว่าที่ห้องน้ำ <laughs> ก็มันน่ากลัวแต่อันนี้ไม่ไม่ได้น่ากลัวคอนทอ <laughs> จะมีใครสักกี่คนที่นั่งคุยเรื่องผีแล้วนั่งยิ้มตอนที่มีน้ำพุ่งออกมาหนูไม่แน่ใจว่าอันนี้แบบเขาตั้งใจหรือเปล่านะเพราะว่าหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีท่อน้ำอะไรตรงนั้นหรือเปล่า คือแบบตัวบอกว่าแบบเห็นแบบเหมือนไหอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วเขาก็เอาค้อนไปทุบแล้วอยู่ๆน้ำก็พุ่งออกมาเฉยเลยอะหนูก็แบบตกใจแล้วก็วิ่ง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 หนีกันเลยนะคะเป็นคำหมอปลาละหนึ่งอุ้ยหนูแบบชอบหลายคนมากแบบว่าเป็นแฟนคลับเลยอะ แบบคือแบบเห็นเขามานานอะแล้วก็แบบได้เจอจริงๆก็แบบ my god ลาตินที่ร้องจะเต็มเรื่องตัดใช่สงสารอะไรนะลาตินเคล่าอะไรอย่างเงี้ย ใครวิ่งล้มหน้าประตู เอ๊ะนี่จำไม่ได้นะคะแต่ว่าหนูวิ่งไปแบบอีกทางนึงอะแบบเลี้ยวไปนะคะ เดี๋ยวต้องไปดูอีกรอบนึงนะคะว่าใครล้มที่หน้าประตูนะคะ เห็นมีบ่อน้ำด้วยใช่ค่ะอันนั้นเหมือนเป็นเอ่อเขามีมาอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะคะนะคะไม่ได้อยู่ในฉากหรืออะไรนะคะ อันนี้แบบมีตั้งแต่แรกของที่พักเราอยู่แล้วนะคะอยากให้มีภาคสองไหมอยากค่ะชอบค่ะ <laughs>